ดูแล้วปลื้มไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
บุญนี้หลวงพ่อบอกเคยพูดเอาไว้ว่า มหาสังฆทานนี่ที่จะถึงเนี่ย ไม่ใช่บุญเล็กบุญน้อยนะบุญใหญ่ทีเดียว บอกมหาสังฆทาน 10,000 วัด มาทั่วทั้งประเทศ มันไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะต่างประเทศก็มา
ครับ
แล้วก็ หลวงนาไม่เชื่อนะว่ามีแค่ 10,000 วัด มหาปูชนียาจารย์ของเราดูแลอยู่ ยังไงก็ต้องมากกว่านับ ไม่ถ้วน
ครับ
นับเท่าไม่ถ้วน เรียกว่าพวกเรานี่โชคดีมีบุญ ได้เกิดมาเป็นลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ยังไงท่านก็ต้องทับทวีแน่นอน เชื่อไหม
เชื่อครับ
อย่างอากาศแบบนี้นะ วันที่3วันสงกรานต์อย่างวันนี้วันที่4ก็วันครอบครัว สมัยคุณยาย อยากฟังกันไหมเนี่ย
อยากฟังครับ
สมัยคุณยายเข้าวัดใหม่ๆนะ ตอนมาเจอหลวงปู่ ได้ไม่นาน ก็ถึงวันสงกรานต์เนี่ย แล้วคุณยายก็ก่อเจดีย์ทราย คนสมัยก่อนนะ พอถึงวันสงกรานต์เขาจะเอาทรายเข้าวัด เพราะเขาคิดว่า เราเดินเข้าออกวัดเป็นประจำนะ มันก็จะมีขี้ดินขี้ทรายติด เท้าเราออกไปอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นหนี้สงฆ์ คนโบราณบรรพบุรุษของเรานะเขากลัวบาปกลัวกรรมนะ เขาไม่ยอมให้มีเอาของสงฆ์ไปเป็นของส่วนตัวแม้แต่นิดเดียว ไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ มันเข้าไปในโบสถ์ไปหอบอุ้มเอาตู้รับบริจาค
ครับ
ต้นกฐินป่ามันอุ้มออกไปนอกวัดเลย
อืม
เนี่ยอากาศมันถึงร้อนอ้าวแบบนี้ ตอนนั้นเนี่ย คนโบราณน่ะเขาเอา เม็ดทรายอะไรพวกนี้มาก่อเจดีย์ทรายกัน แล้วเขาก็จะใช้ธงสามเหลี่ยมนึกออกไหมธงสามเหลี่ยมสีเขียวสีเหลืองสีแดง พอก่อเจดีย์ทรายเสร็จก็ปักลงเป็นยอดกองทรายดูแล้วก็สวยดีเป็นกอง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 ไปเลย คุณยายทองสุขนั่ง ก่อ ก็นั่งยองๆนั่นแหละ ว่าจะทำยังไงคุยกัน ว่าจะให้ได้บุญ มากกว่าปกติธรรมดา
อืมครับ
ตามวิสัยของคนรักบุญแล้วก็ มีปัญญานะ เอางี้ ปรึกษากันสองท่าน เอาเจดีย์ทรายที่กองอยู่ข้างหน้านี่แหละ ซ้อนไว้ที่ศูนย์กลางกาย ให้ได้บุญเยอะๆก็ต้องไปถวายพระพุทธเจ้าสิ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็นั่ง ยองๆนั่นแหละ เอาเจดีย์ทรายซ้อนไว้ที่ศูนย์กลางกายใสกันให้ใสเป็นแก้ว แล้วน้อมบูชา ถวาย พระพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน บุญน้อยไหม
ไม่น้อย
บุญเยอะไหม
เยอะครับ
เนี่ยวิสัยผู้มีบุญ และที่เป็นที่มาของการถวายบูชาข้าวพลัง หลังจากเอาทรายก็ไปบูชาว่าเอ๊ะทำได้ คุณยายทั้งสองท่านก็ เอาข้าวสมัยก่อนนะ ข้าวแปลในโรงครัวเป็นข้าวจานเดียว ตักข้าวมาแล้วกับข้าวโปะโปะข้างหน้าไป พอกันตาย จานสมัยก่อนก็เป็นจานสังกะสีเคลือบพวกเราเกิดมาทันไหม
ทันครับ
ขอบมันจานมันสีขาวแล้วขอบมันจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
ครับผม
แล้วเวลาล้างไปใช้ไปนานๆเขามันก็บิ่นสีก็ถลอก พอถลอกไปนานๆเขาไอ้ที่รอยถลอกก็เป็นสนิมสีเหลืองสีแดงใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นยายก็ไม่ได้ห่วงอะไรหรอกสักแต่ว่า ทานข้าวเข้าไปแล้วให้อิ่มกันตายเท่านั้นแหละ คราวนี้ลองทำดูเอาข้าวมา ลองไปถวายพระพุทธเจ้าดู กลั่นเอาข้าวจานเดียวนั่นแหละ นั่งหลับตากลั่นใสจนกระทั่ง ใสเท่าอายตนะนิพพานแล้วไปบูชาพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์เนี่ย แล้วก็ปรากฏว่า ได้ทำได้ โอ้ได้บุญเยอะเลยดีใจ แล้วก็คุณยายก็เข้าใจซึ้งไม่ได้มาจากตำรานะ แต่มาจากการประสบการณ์ที่เห็นด้วยญาณทัศนะของคุณยายเองว่า เราทำอย่างไร ก็ได้อย่างนั้น เพราะว่าจานที่บินน่ะ
อืม
กระเทาะร่อนเนี่ยจนมีสนิมที่ขอบน่ะ จะยังไงยังไงใสเป็นแก้วยังไงมันก็ยังมีรอยบินอยู่ เพราะฉะนั้นต่อไป ไม่เอาจานแบบนี้แล้วต้องหาภาชนะที่ประณีต ปรากฏว่าลูกหลานคุณยายแย่งกันเอา จานที่สวยๆประณีตประณีตมาตามลำดับ จนกระทั่งมาเป็นจานแก้วเจียระไนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ไปบูชาพระพุทธเจ้า พวกเราได้บูชากันไหม
ได้ครับ
ปลื้มไหมจ๊ะ
ปลื้มครับ
ให้รู้เลยนะเป็นบุญใหญ่ของพวกเรานะ ได้ภาชนะที่ประณีตแบบนี้ เราไปถวายพระพุทธเจ้าเนี่ย เราทุกคนล้วนมีส่วนแห่ง บุญนั้นทั้งนั้นเลยนะ
สาธุ
แล้วก็ วันสงกรานต์เนี่ย วันนี้วันถวายวันที่22เมษายนเนี่ย ก็จะต้อง ไปชวนกันมาเอาบุญใหญ่กันนะ
ครับ ครับ
ใช้ปากของเรา ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล และเมื่อกี้พูดถึงวันสงกรานต์ใช่ไหม
ครับ
พวกเราเคยเห็น คนมารดน้ำดำหัวหลวงพ่อตอนสมัยเมื่อสัก40ปีก่อนเคยเห็นไหม อยากเห็นกันไหม
<laughs> อยากเห็นครับ
อยากเห็นนะ
ครับผม
อยากเห็นจริงไหม
จริงครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาดูภาพนิ่งก่อนเนาะ
ครับ
เรื่องนี้เกิดเมื่อปี 2528 หรือ 29 ประมาณนี้นะ ที่บนดอยสุเทพ คนก็เอา แห่ขบวนขึ้นไปเดี๋ยวขอดูภาพนิ่งหน่อยสิภาพนิ่งเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ทางนี้เนี่ยเป็นทั้งชาวกรุงเทพชาวเชียงใหม่ชาวจังหวัดใกล้เคียง แห่เป็นขบวนตั้งเป็นขบวนขึ้นไปเลยนะ
ครับ
เอาหมักสุ่มหมักเป่ง แล้วโบราณเขาจะเอามะพร้าวเอากล้วย เอาอะไรต่ออะไรพวกนี้ขึ้นไปด้วย เราจะเห็นได้ ว่าหลายท่านในที่นี้คนขวาสุดพี่สาวใหญ่แล้วนะ ไปซะแล้วนะไปดุสิตบุรีแล้ว
อืม
หลายคนในที่นี้ก็40 ปีมาแล้วนะ
ครับ <chuckles>
เนี่ย นะฮะเป็นขบวนยาวเลย ไปรดน้ำดำหัวหลวงพ่อของเราคุณครูไม่ใหญ่ อยู่บนดอย เนี่ยแห่เป็นขบวนไปแล้วดอยเนาะเห็นไปเดินตากแดดแบบนี้นะ เดือนเมษายนสมัยก่อนนี้มันเย็นนะไม่ร้อนแบบนี้นะ
ครับ <chuckles>
แล้วก็นั่งเข้าที่ตั้งกัน ตั้งรอหลวงพ่อออกมา คอยอยู่ทางเรือนตำหนัก ข้างๆเรือนตำหนักนั่งคอยกัน หลวงพ่อก็ลงมาเนี่ยสบายๆไม่ได้ห่มดองหรอกห่มเฉียงสบายๆมาทักทายหลายท่านในที่นี้ก็กลับดุสิตบุรีแล้ว
<chuckles>
หลายท่านนิโยมผู้ชายก็ไปเป็นหลวงพ่อลูกชายเป็นพระ อยู่ในนี้นะ หลวงพ่อก็นั่งทุกคนก็มาตอนนี้ก็มีโยมพ่อหลวงพ่อยังอยู่นะ โยมพ่อของหลวงพ่อยังอยู่ที่นี่ มีคุณหมอลักษณะเน่ะอยู่ข้างหน้าน่ะ หลายท่านเลย เป็นประเพณีชาวเหนือว่าเป็นยังไงเขารดน้ำดำหัว จะเห็นฉลอมผลไม้รากไม้
อืม
หมากซุมหมากเป้งหลวงพ่อก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วทุกคนก็มารดน้ำดำหัวที่เราเห็นแพพุ่มแพรใบสีคือหมากซุมหมากเป้งแพรใบสี พุ่มแพรใบสีแล้วก็มารดน้ำ นั่นอาจารย์สวรักษ์ท่านก็ไม่อยู่แล้วกลับดุสิตบุรีแล้วเหมือนกัน หลายคนในที่นี้ ก็มารดน้ำดำหัวหลวงพ่อก็ ปีติเบิกบานใจ พบปะลูกหลานทุกคน แล้วก็มีรายการดำหัวเนี่ยให้โอวาท เห็นไหม ผลหมากรากไม้อยู่ข้างหน้าเนี่ยหลวงพ่อก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ให้โอวาทพูดคุยกับลูกๆ เนี่ย แล้วหลอแล้วมันเป็นเนินไง เวลานั่งก็นั่งเพียง ถ้านั่งไม่ดีถ้านั่งขัดสมาธิก็นั่งหงายหลังเลย แต่นั่งคุกเข่านี่ดีหน่อยยันขึ้นไป เราจะเห็นเด็กฝรั่งกับคุณ ผู้ใหญ่กับลูกสองคน นั่งสมาธิกันอย่างเนี้ยมาด้วยนะ ไม่รู้ใครชวนมาตอนนั้น แล้วก็มานั่งสมาธิกับหลวงพ่อเดี๋ยวแช่ภาพนี้ไว้นิดหนึ่งนะ แล้วหลวงพ่อก็สอนให้เขานั่งสมาธิ เขาก็นั่งนะ นั่งไปแล้วเขาบอกเขาอยากเห็นพระเจ้าของเขา
อืม
หลวงพ่ออ่านนึกนะนึกดวงตะวันดวงอาทิตย์นึกออกไหมนึกไว้ในท้อง นึกไปเรื่อยๆคุณแม่ก็นั่งไปเรื่อยลูกสาวก็นั่งเรื่อย นั่งไปลูกสาวบอก โอ้เขาเห็นพระเจ้าของเขาแล้ว
<chuckles>
เอ๊ะแต่ทำไมพระเจ้าของเขานี่หน้าตาเหมือนพระที่นั่งอยู่บนโต๊ะ อยู่เนี่ย โต๊ะหมู่บูชานะ
ครับ
พระเจ้าของเขาทำไมเหมือนรูปร่างหน้าตาเหมือนพระที่นั่งอยู่บนโต๊ะหมู่บูชาเนี่ย หลวงพ่อก็ยิ้มยิ้มถามว่ามีความสุขไหมบอกมีความสุขอ่ะงั้นนั่งต่อ เลิกพูด เนี่ยก็นั่งกันแบบนี้ใต้ต้นไม้ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเนาะ เดี๋ยวดูภาพต่อไป อันนี้เป็นภาพซ้ำนะที่หลวงพ่อทักทาย เดี๋ยวผ่านไปก่อน ตอนนี้หลวงพ่อเริ่ม เข้ามารดน้ำดำหัวหลวงพ่อก็ดีดน้ำมนต์ให้เย็นๆแบบเนี้ยชื่นใจ ทุกคนไปที่นั่นดำหัวหลวงพ่อจะได้รับพรได้รับมนต์จากหลวงพ่อท่านจะดีดน้ำมนต์ให้ เนี่ยหลวงพ่อก็จะรดน้ำให้ข้างหน้าจะมีอ่างน้ำที่เขามารดน้ำดำหัวหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะพรมน้ำมนต์ให้ พรมน้ำมนต์ไม่ได้อะไรหรอกใช้นิ้วมือจุ่มแล้วก็ดีดแบบนั้นดีดน้ำมนต์ไป ทุกคนก็ปลื้มหมดแล้วใช่ไหม อยากดูคลิปไหม
ดูครับ
เดี๋ยวดูคลิปดีกว่าเนาะจะได้ต่อเนื่องกัน
<chuckles> ครับผม
ไม่มีไฟล์ในเครื่องแบบนี้เหรอ
เนี่ยก็หาบมะพร้าวกล้วยส้ม สุกลูกไม้มะละกอมาเนี่ยก็ทรง คนที่เห็นนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะอาจารย์ โสพล แม่โจ้มะพร้าวมา เอาไป เนี่ยเวลาสงกรานต์ประเพณีไทยเราเดิมงดงามมากเลยนะ เขาเรียกอะไรนะที่เป็นแค่ขันโตกแบบนั้นนะใส่ผลไม้มาเป็น โต๊ะๆเลย ตอนนั้นหลวงพ่อเราแข็งแรงเนาะ แข็งแรงอายุประมาณสัก40ประมาณนั้น บวกลบนิดหน่อย นี่คือเดือนเมษายนนะ วันที่22นะดู นี่ก็อีกคลิปหนึ่ง ตอนมาดำหัว เด็กๆก็มา
คุณ อาจารย์สุวรัตน์นะคุณแป๋ว อาจารย์ เรียนรู้
นี่เป็นคลิปเก่านะ ปี 2529
ปูไว้สุด โอ้โห มือกล้องจ้องใกล้ๆ มือกล้อง เนี่ย จะไปเป็นพระ
เอ๊ะเสียงหัวหน้าชั้น หัวหน้าชั้นอยู่ด้วยเหรอ ฮะ
เสียงไกล
มีอีกไหม
ๆสาธุ
เอ๊ะได้ยินเสียงหัวหน้าชั้นใช่หรือเปล่า
ไกลๆครับ
ใช่นะ สมัยก่อนเป็นแบบนี้คลิปแบบนี้หาดูยากเนาะ
ครับ
ดีแล้วเป็นบุญตาพวกเราคิดถึงไหม
คิดถึงครับ
คิดถึงก็ต้องมาหานะ
ครับ
เรามีนัดกันวันที่22เมษายน มาร่วมกันถวายสังฆทานบุญใหญ่ สมมติว่า 10,000 กว่าวัดแต่จริงๆน่าจะมากกว่านั้นหลายเท่าทับทวีนะ แล้วเราชวนอย่าทำบุญแค่คนเดียวไปชวนหมู่ญาติบุคคลที่รักของเรามา เอาบุญใหญ่ด้วยอย่าให้พลาดกันนะจ๊ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะมันยังเป็นหน้าที่ของเราไม่งั้นดินฟ้าอากาศไม่แบบนี้หรอก ร้อน เพราะว่าร้อนเพราะกิเลส อากาศโลกเนี่ยโอกาสโลกเนี่ยมันเกิดจากสัตวโลก ขันธโลก อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้ ถ้าหากว่า สัตวโลกมีกิเลสหนา มีความโลภ ความโกรธความหลงหนาแน่น ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ มันก็เผาตัวสัตว์นั่นเองด้วยแล้วเผา ขันธโลกด้วยแล้วเผาอากาศโดยทั่วไปด้วย มันจึงเป็นแบบนี้หน้าที่ของเราคือต้องนำธรรมะ มาสู่โลก วันคุ้มครองโลกนี่โลกจะต้องถูกคุ้มครองด้วยธรรมะ อย่างที่พวกเราทำกันอยู่แบบนี้ แต่เนื่องจากพวกเรามีจำนวนน้อย ยังไม่พอเราจะต้องขยายธรรมะของเราให้กว้างขวางออกไปอีก เพื่อที่จะให้โลกของเรานี่ร่มเย็น แล้วก็น่าอยู่กันเกิดสันติสุขเกิดสันติภาพที่แท้จริงกัน เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะจ๊ะ
สาธุ
บูชาพระกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้มีบุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ
กลับไปบ้านเอาบุญไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ
สาธุ
แล้วสร้างบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศดีๆภายในบ้านในครอบครัวในที่ทำงาน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธุ
และไปชวนคนที่รักมาเอาบุญใหญ่กันเต็มที่เลยนะจ๊ะ
สาธ
และกลับุไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ